สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาที่ Romanshorn นะคะ Romanshorn ก็อยู่โบเดนเซ อีกฟากหนึ่ง สวยไหมนี่คือที่จอดเรือนะ ดูน้ำโบเดนเซสะอาดมาก เห็นบ้านหลังนั้นไหมหลังคาแดงๆ ตรงนั้นมีร้านไทยด้วยนะ ร้านขายส้มตำเดี๋ยวเราก็จะเดินไปฝั่งโน้นด้วย ที่จอดเรือ สวยๆ โอ้โห มีเรือชื่อซูริกด้วยนะ มันนี่หรือเปล่าแล้วถ้ามา Romanshorn นะคะ ก็จะน้องนา น้องนาอยู่ตรงโน้น นี่คือสถานีรถไฟ Romanshorn นั่นคือรถไฟที่จะไปซูริก สนามบิน IC 8 นะคะ IC 8 นี่เลย สะดวกมาก ถ้าใครว่างๆ อยู่ซูริกก็นั่งรถ IC 8 จาก Hauptbahnhof ซูริกมา สวยไหม ในเวลาแค่1 ชั่วโมง 15 นาทีก็ถึงบรรยากาศอย่างนี้